การผลิตบัณฑิตเพื่อไปสู่ รับใช้สังคมนั้น ฐานรากที่สำคัญคือคุณธรรมจริยธรรม ในฐานะที่วัดพระศรีมหาธาตุกับมหาวิทยาลัยราชภัฏก็อยู่ในที่ที่เดียวกัน เราได้ร่วมมือกันนะครับจัดสร้างวิทยาลัยพุทธศาสตร์และปรัชญาจะให้เป็นแหล่งกิจกรรมปฏิบัติของนักศึกษาทางวัดเองก็สามารถที่จะเผยแผ่นะพระพุทธศาสนาและมีกิจกรรมอบรมเยาวชน และมีการนะปฏิบัติธรรมในนั้นด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการศึกษาการศาสนาจะบูรณาการเข้าไปเป็นวิถีชีวิตวัฒนธรรมค่ายพุทธบุตรก็ถือเป็นค่ายหนึ่งที่จะปลูกฝังและก็เตรียมความพร้อมนักศึกษาใหม่ที่เข้ามา นักศึกษา ทุกรุ่นที่เข้ามาเนี่ย ก็มีการปฐมนิเทศให้มีการปฏิบัติธรรมเพื่อเตรียมความพร้อมในด้านร่างกายและจิตใจ
การร่วมแรงร่วมใจก่อให้เกิดมิตรภาพ ความรัก และความผูกพัน ความรู้ทุกมหาวิทยาลัยล้วนมีให้ แต่มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร เรามียิ่งกว่า เราไม่เพียงแต่สร้างบัณฑิตที่มีความรู้ความสามารถเพื่อออกสู่สังคม แต่เรายังปลูกฝังในเรื่องของคุณธรรม
ที่จริงแล้วการที่พานักศึกษาไปดูที่วัดพระบาทน้ำพุเนี่ยเพื่อต้องการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับนักศึกษา เพื่อต้องการให้เขาเห็นว่า ถ้า หลงผิด เกี่ยวกับสิ่งเสพติดหรืออบายมุขเนี่ย ก็อาจทำให้เกิดปัญหาต่อตัวเองเกิดปัญหาต่อสังคม เพื่อให้นักศึกษาได้ตระหนักในสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาในภายหลังจากการที่เขาอาจจะหลงผิด หรือไม่รู้เท่าทัน
ทำให้เป็นกระจกสะท้อนส่องให้เราระมัดระวังตัวขึ้นค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนคร ส่งเสริมให้นักศึกษามีภูมิรู้คู่คุณธรรม